เราจะใส่เบาะใหม่แล้วก็เราจะขายเบาะเก่านะครับ
เจ็ดเค
เป็นไงทุกคน
อย่าง
คืออยากจะบอกว่าโคตรเฟี้ยวแล้วแบบเนื้อผ้าเนี่ย ตามสไตล์เขาแหละสไตล์เขาเนี่ยจะเป็นแบบว่าแบรนด์สีฟ้ามันจะใส่อย่างนี้มันใส่ได้แหละแต่ว่า ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาเปลี่ยนเบาะให้ หนึ่งร้อยสิบ แอล อี ดี ของผมผมแล้วก็คือเราจะใส่เบาะใหม่แล้วก็เราจะขายเบาะเก่านะครับผมก็ขายแบบถูกๆเหมือนแบบว่าราคาแบ่งปันอ่าคือถ้าผู้คนเนี่ยเห็นแบบว่าปกคลิปหรือว่าเห็นชื่อคลิปก็น่าจะรู้นะผมว่าเบาะใบนี้คือแบรนด์อะไร ก็จะเป็นเบาะเจมส์ซิ่งนะผมไม่รู้ว่าโปรโมชั่นเนี่ยตอนนี้หมดอย่างนะคือขายเบาะราคาถูก
ว้า โอ้
อ่าและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเหมือนเขาแถมเสื้อด้วยเออเออเสื้อยืดเสื้อยืดอ่าอยากจะแนะนำคนดูเลยนะผมก็เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนให้ดูแล้วก็จะพาไปดูเบาะเก่าที่เราจะขายในราคาแบบถูกๆเลยนะผมชื่อเฟซเขาอะไรผมเอาให้ดูนะครับผม
เสื้อยืดเนี่ยนะ เจ็ดเค
ชื่อเฟซอะไรนะเจมอะไรไม่สุดนะเจมดันไม่สุดเหรอหรืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อนี่นี่นี่เจ้าของแบรนด์เขาชื่ออะไรนะไอ้เจม <laughs> เจมไอ้เจมก็สนิทกันนะผมวันนี้คือไม่ได้แบบว่ากวนตีนหรือแต่อย่างใดคือเล่นเกมด้วยกันประจำนะทุกคนอ่า Facebook ของน้องเจมเนี่ยก็นี่เลยนะครับใครที่แบบว่าอยากได้เบาะหรือว่าจะเป็นแบรนด์ท่อรุ่นต่างๆก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่
อ่า
เฟซนี้อ่าก็คนติดตามเนี่ย ก็จะ สี่หมื่น
ว้า
คนติดตาม สี่หมื่น ของแท้นะครับผมเฟซแท้ต้องคนติดตาม สี่หมื่น เท่านั้นนะผมอ่ะก็จะประมาณนี้แล้วก็วันนี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยแล้วกันนะผมเป็นเบาะเรียกว่าเบาะเลยนะเบาะหนึ่งร้อยสิบ
ใช่
เดี๋ยวเรามาแกะเบาะหนึ่งร้อยสิบ แอล อี ดี ของเรากันนะครับผมในราคา เก้าร้อยกว่าบาท
เก้าร้อยกว่าบาทเท่านั้น
เออได้เสื้อด้วยก็ลองแบบว่าทักเฟซไปถามดูนะครับผมอ่ะสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ย กำลังมองหาเบาะหรือว่าแบบกำลังจัดทรงรถอยู่เนี่ยคืออยากจะแนะนำเลยผมบอกเลยว่าแจ๋วมากนะครับผมอันนี้เราก็ยังไม่เห็นหรอก นะไม่เออเนี่ยเอออันนี้คือ
แถมเสื้อเลยเหรอ
เออแถมเสื้อดิไม่รู้ว่าโปรโมชั่นหมดยังนะก็ลองแบบว่าเข้าไปถามดู อ่า เขาแบบว่าเฮ้ยทำเสื้อใหม่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ เขาขายเสื้อด้วยมั้งเออถ้าโปรโมชั่นหมดแล้วหรืออะไรก็เสื้อเขาเนี่ยเขาขายด้วย
ว้าว
อ่านี่ทุกคนผมจะพามาดูเสื้อเจมส์เลสซิ่งนะครับผม
ผม ผมไปแอบส่องมาเสื้อสีจริงโคตรหล่อ
ใช่ไหมอันนี้
ท็อปคู่
ติดเค ดูแค่นี้
โลโก้ทอง
ก็รู้แล้วนะผมว่าเนื้อผ้าเนี่ย มันบางแล้วมันใส่แบบสบายมากอ่ะเอออ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวผมต้องแบบว่าไปซื้อเพิ่มและทุกคนแบบให้ตากล้องผมเพราะว่าเวลาเราใส่อะไรเห็นไหมเราไปคู่กันเราก็ต้องแบบว่าใส่ด้วยกันนะทุกคนเนี่ยจะใส่แบบว่าใส่เดี่ยวหรือว่า
ใช่
ใส่แบบว่าเป็นกลุ่มอะไรอย่างนี้ก็เฟี้ยวเหมือนกันนะผมเย็ดเคทุกคนดูซะก่อนอ่ะเดี๋ยวใส่เลยแล้วกันทุกคนเดี๋ยวขอใส่ก่อน
เจ็ดเค เจ็ดเค
เป็นไงทุกคน
อย่างกู
คืออยากจะบอกว่าโคตรเฟี้ยวแล้วแบบเนื้อผ้าเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนแบบเนื้อ cotton ป่ะผ้า cotton ป่ะมันบางมากทุกคนเออเนี่ย ถ้าใครว่าสนใจเนี่ยก็เข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะเฟซที่ผมบอกไปนะผมอ่าแล้วเราก็จะมา ดูเบาะของเจมส์เลสซิ่งกันบ้างนะผมว่า มันเฟี้ยวกว่าเดิมขนาดไหน มาไม่รีรอแล้วทุกคน อ่า นี่ โอเคนี่แบบแพ็คมาดีเกินอ่ะแค่ค่าส่งเนี่ยก็แบบเท่าไหร่แล้ว
ใช่
เนี่ยดูดูเอาไปบีบเล่นเนี่ย เป็นไง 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 เนี่ยเห็นไหมเออ โคตรคุ้มซื้อเบาะแล้วก็ได้ของเล่นด้วยเออเนี่ยถ้าใครแบบว่าอยากจะสั่งซื้อก็ตามด้านล่างนี้นะครับผมอ่ะเจมอะไรนะ
เจมเล็ก
เจม เดาไม่สุดหรืออะไรนะเอออ่ะนี่นะครับผมคือเบาะร้อยสิบ แอล อี ดี เอส เค คือบางมากอันนี้คือผมให้ดูงานนะทุกคน เนี่ยงานด้านด้านข้างในหรือว่าข้างล่างนะผมมาดูเนียนทุกจุดผมบอกเลย
สวยมาก
แล้วก็ตะเข็บจะเป็นสีน้ำเงินเนี่ยคือตามสไตล์เขาแหละสไตล์เขาเนี่ยจะเป็นแบบว่าแบรนด์สีฟ้าหรือสีน้ำเงิน
อ่า
อ่าน้ำเงินขาวอะไรเงี้ยนะผมก็มาดูตามตะเข็บนี่ตะเข็บมาดูดูเนี่ยไล่ดูเลย
หล่อมาก
เออ
เนียนกิฟ
เนี่ยสุดๆผมบอกเลยแล้ว ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าบางๆอย่างนี้เนี่ยเห็นปะ
โอ้โห
ก็จะเป็นบางๆอย่างนี้นี่ มันต่างกันยังไงอ่ะผมจะพามาดูนะผมคือความต่างเนี่ย พอมันเป็นอย่างนี้แล้วเห็นไหม
ครับ
มันจะไม่แบบว่าลงมาเยอะขนาดนี้มันจะบางมาเลย เนี่ยเป็นไง
อ๋อ
เราก็เลยว่าเฮ้ย เห็นบอร์ดแล้วแบบแม่งเฟี้ยวว่ะก็เลยว่าจัดมานะผมในราคาไม่เกิน หนึ่งพัน หรือว่าเก้าร้อยกว่าบาทก็สามารถไปสั่งซื้อได้นะครับผมอ่าแล้วก็ใครแบบว่าอยากแบบว่า สนับสนุนอะไรหรือว่า อยากให้แบบว่ามารีวิวอะไร เราก็ยินดีที่จะรีวิวให้ฟรีนะผมส่งมารีวิวได้เลยนะทุกคนอ่ารับสปอนเซอร์จำนวนมากแบบมากถึงมากที่สุด
ครับ
<laughs> อ่าก็เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยทุกคน แล้วก็เบาะนี้อ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะทุกคนเดี๋ยวขอถอดเบาะก่อนแล้วกัน อันนี้คือเบาะเก่าของผมดูทรงจะเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าทรงแบบ
อ้วนๆนะ
เออทรงตลออ่ะถามว่ามันสวยไหมผมว่าผมว่ามันสวยในระดับหนึ่ง
ครับ
คือเป็นเบาะใบแรกที่ผมซื้อมาใส่คันนี้นะคือแบบเฮ้ยขายหรือเปล่าวะคือถ้าไม่ขายมันก็จะแบบว่า
เก็บไว้หนูกัดอะผมว่า
เออเก็บไว้แล้วมันก็ไม่ได้ใช้นะผมเอาดูดูเป็นไงเป็นเบาะใบแรกไม่ขายดีกว่าไหมวะคือไม่ขายเราก็ไม่เดือดร้อนอะไรแต่ว่า คือเราก็อยากว่าเอ้ยเอาทุนเนี่ยไปซื้อแคมหรือว่าซื้ออะไรอย่างอื่นนะผมมาใบนี้ผมจะขายอยู่ราคา สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะทุกคนผมได้มาในราคาห้าร้อยกว่าบาทห้าร้อยกว่าบาทเราสั่งมาวันห้าร้อยกว่าบาท
รวมส่งน่าจะหกร้อย
ผ้าเออผ้าเบาะเนี่ยก็จะเป็นผ้าดำแบบดำด้านเห็นปะ แล้วก็ผ้าเนี่ยเป็นของเอกเขียนว่าเอกสาคร
ครับ
แล้วก็มีอย่างนี้เห็นปะคือยังใหม่ๆอยู่เลยเบาะผมเนี่ยจะไม่ขาดแล้วก็จะไม่มีรอยอะไรเลยนะทุกคน
ครับ
อ่าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมอันนี้คือถ้าใครสนใจเนี่ยก็ให้ add ไลน์ผมมาเลยนะผมตามด้านล่างนี้หรือว่าในไลน์เนี่ยคือสคริปต์ข้างล่างเนาะก็จะมีแบบว่า ไอ ดี ไลน์ผมแล้วก็หน้าคลิปผมก็จะใส่ ไอ ดี ไลน์ไว้นะครับผมขายในราคาสามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมอ่ะก็จะมานี้อ่ะดูทรงอีกรอบนึง
สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะ
อ่า อ่าเป็นไงอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นสองตอนขึ้นมามันสวยอ่ะเดี๋ยวเอาให้ดูอีกรอบมันสวยแต่ว่าผมอยากได้แบบให้มันซิ่งกว่านี้ไงคือมันเหมาะเออเนี่ยเห็นปะมันก็ไม่ได้น่าเกลียด
ดิ หล่อจัด
เอออ่ะเดี๋ยวผมจะพามาดูเบาะเจมบ้างนะครับผมเบาะเจมเลสซิ่งหรือว่าอะไรเจมเจมเด้าไม่สุดอะไรโอ้ชื่อเฟซมันยาวจัง ก็ใส่ไปเลยนะผม ปึ๊บ อ่าเป็นไง
ว้าว
นี่ก็จะ
เปลี่ยนทรงรถไปเลย
เออก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่ เบาะร้อยสิบ แอล อี ดี เฮ้ยมันตรงรุ่นเปล่าวะ ทุกคน
ตรงตรงรุ่นสิ
ตรงรุ่นเหรอ เดี๋ยวตอนนี้เหมือนแบบว่าจะประสบปัญหาว่ะ
เพราะ
ไอ้เจมมึงส่งให้กูผิด <laughs> มึงส่งให้กูผิด อันนี้คือน่าจะเป็นร้อยสิบตัวเก่ามั้งทุกคนที่มันมีบานพับอ่ะ
เหมือนดีมปะ
ไม่มั่นใจอันนี้ไม่มั่นใจอันนี้ถ้าจำผิดก็ขออภัยคือเบาะ แอล อี ดี อ่ะอยากจะบอกว่าอันนี้คือเบาะเดิมโรงงานนะทุกคนอันนี้ไม่ขายนะจะเก็บไว้อ่ะเบาะเดิมโรงงานเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อเป็นหูงี้
เออเป็นหูงี้แล้วใส่ลงอย่างนี้นี่นี่นี่ แล้วก็ใส่ลงงี้นี่เห็นปะ เออเบาะซิ่งก็เป็นแต่ว่า
อ๋อ
ไอ้เจม ไอ้เจมมึงส่งให้กูผิด อ่ะมันจะใส่อย่างนี้มันใส่ได้แหละแต่ว่า ไอ้ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตัวล็อกหรือว่าไง
เออตัวกูไม่รู้อ่ะตัวเปิดมันอ่ะเออเนี่ย
คนละตัว
มันคนละตัวกัน แล้วมันจะล็อกยังไงอ่ะแต่ว่าทรงเนี่ยก็จะแบบนี้แหละ
ใช่ครับ
ทรงเออทรงจะแบบนี้เลยนะครับผมนี่ เป็นไง
หล่อมาก
เออเป็นไงทุกคนได้เลยแหละก็จะทรงประมาณนี้นะผมเดี๋ยวต้องแบบว่าขอตัวโทรหามันละทุกคนไม่ไหวแล้วอันนี้คือถ้าขายไปเราก็น่าจะไม่มีแบบเบาะใช้อ่ะเอออ่ะก็คลิปนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนอ่ะให้ดูทรงอีกที ถ้าร้อยสิบตัวเก่าก็ทรงแบบนี้เลยอ่ะ
ใช่
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ทุกคน
โคตรหล่อ
โทรหาเจีย โทรหาเจีย